สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.4 โรงเรียนเทศบาล3วัดศาลาหัวยาง ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นครั้งที่ 11 แล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ของวิชาเทคโนโลยี หรือวิทยาการคำนวณนะครับ จากที่ครูเคย ได้นัดหมายไว้จากครั้งที่แล้วว่าในครั้งนี้ก็จะเป็นการทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ ชื่อว่าการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะครับ วันนี้นะครับจะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำออนไลน์อยู่ด้วยกัน 10 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็นการทำ โดยใช้ Google Form นะครับ นักเรียนสามารถที่จะใช้โทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็คลิก ที่ลิงก์ที่ครูแนบไปกับคลิปนี้นะครับ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนสามารถจะ คลิกลิงก์นะครับ ที่จะทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจหรือว่าอยากจะทบทวนนะครับครูก็มี ลิงก์ท้ายคลิปนี้ให้นักเรียนได้กดไปทบทวนนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า ทำแบบทดสอบด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนไม่ต้องแคปหน้าจอมานะครับ โปรแกรมสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับว่านักเรียนคนใดที่ได้ ทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็จะมีการสาธิตให้ดูสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยในการใช้ Google Form ในการทำแบบทดสอบออนไลน์นี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์แล้วนะครับ นักเรียนก็จะเจอ หน้าจอประมาณนี้นะครับครูก็จะลอง ทำให้ดูสักนิดนะครับ นักเรียนก็คลิกเลือกนะครับ เด็กชายเด็กหญิง ใส่ชื่อนะครับ วรรคสัก2 ครั้งนะครับนามสกุล แล้วก็เลือก ชั้นนะครับ เลขที่นะครับถ้าทราบ เสร็จแล้วนักเรียนก็เลือกคำว่าถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่การทำแบบทดสอบนะครับ ซึ่งมี 10 ข้อด้วยกันนะครับ นักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็คลิกที่วงกลมที่คิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ครูจะคลิกไปอย่างเร็วๆนะครับ ตอนนี้ครูทำครบ 10 ข้อแล้วนะครับ ครูก็จะกดส่งนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำว่าดูคะแนนนะครับเราก็กด ดูคะแนนนะครับ คะแนนก็จะขึ้นมาให้นักเรียนดูนะครับว่าเต็ม 10 นักเรียนจะได้เท่าไหร่ จากตัวอย่างนี้นะครับครูก็จะได้คะแนน3คะแนนเต็ม 10 นะครับ เมื่อถึงหน้านี้แล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะดูด้านล่างได้นะครับ ว่าทบทวนการตอบไปได้นะครับ เมื่อดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะปิดได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็ครูก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับคลิกลิงก์ที่ทดสอบได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ